And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Matchday ฮาเฮนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ จะฮาหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็เล่นไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง ranking เรื่องอะไรนะครับ ผมเล่นไปครับ เดี๋ยวเกมก็ reset แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือเก็บทองครับ เก็บทองเล่น Matchday บ่อยๆ ให้ครบ เก็บทองครับผมเล่นทีมที่ถนัดแผนที่ถนัดไปเลยไม่ต้องไปสนใจครับลุย บาซ่าครับ นัดแรก เป้าหมายของผมทุกครั้งนะครับก็คือ100ทอง2นัด <laughs> 100ทอง2นัด <laughs> ไป ลุยเลยชุดนี้แหละ
The sky is blue,
โดยปกติผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rank อยู่แล้วนะ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ครับยิ่งโดย เฉพาะช่วงปลาย ภาคแบบนี้นะครับ เดี๋ยว rank ก็ reset ในเกมภาคหน้าอีกไม่กี่วันนะครับเพราะฉะนั้นผมยิ่งไม่ ซีเรียสใหญ่เลยนะครับเป็นช่วงถลุง
Truly, this is pristine,
rank ของผม
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
<laughs> อยากเล่นอะไรเล่นไปเลยครับ แต่ ว่าถ้าเกิด มีเวลาไม่เยอะนะก็
They know it means so much, and they
จะขอแค่ 2 นัดนะครับ
also experience between them a great sense of privilege at
100ทอง2 นัดนะครับอย่างที่บอก ไปนะ อย่าประมาทครับ
being able
ดักได้แม็กควา
to attend this most special of games.
ย ID นี้ผมใช้เป็นแม็กควายยืนคู่กับลินเลฟนะครับ แรดฟอร์ด โยกเอ้ย
And we have in front of us, and he has been fouled there.
อ้าวได้ ฟาวได้ฟาว เกมก็พอได้นะแมตช์นี้ สิ่งที่ผมสังเกตก่อนเลยตอนเข้ามา 5 นาทีแรกนะ คือดูว่าเกมลื่นไหมนะ บอมเข้าไปก่อน เบคแคมมา บูโน่ชง บอลไม่ไปไหน ชงอีกทีนึงไม่ได้ว่ะ ฝั่งเขามีลูมินิเก้นะ แต่เหมือนแวบๆว่าจะเป็น Legend Player หรือเปล่านะครับ
Hoists it forward. Lindelof.
ไป ค่อยๆ ปั้นไปใหม่ครับสโคลอบสัน
Wan-Bissaka.
เอ้ย ID นี้ผมใช้เป็นสโคยืนเป็น
Lindelof.
CMF กึ่ง DMF นะครับ
Wan-Bissaka.
ไม่มีสายลับนะฮะ พอสโคเป็น Orchestrator นะครับ เป็น Deep Lying นะเพราะฉะนั้น
And that's the end of that. It all started well enough.
ก็ ห่วงตำแหน่งนี้แหละครับ ห่วง DMF นี่แหละครับ ไม่มี
Beckham.
มาติส feature นะ มาติส feature ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไงเกมรับ แต่มันก็มีตัวเลือกไม่เยอะไง
Bruno Fernandes.
สำหรับ full แมนยูใช่ปะ
And here's Forlan.
แรดฟอร์ดให้
Rashford.
เอ้ย ไม่ได้ว่ะ ขอลูกแรกก่อน ก่อนอื่นต้องเน้นลูกแรกก่อน ระวังสวนด้วยครับ โอ้โห แม็กควายขึ้นมาครึ่งสนามเลย โอเค เก็บได้ เก็บได้ หยัดไป บูโน่ให้ฟอร์ลันคืนบูโน่
And here's Forlan.
บูโน่คืนฟอร์ลัน
No, that's not the ball he wanted.
ติดเราก็ แรดฟอร์ดขโมย เอาไปฟาวเขาอีกใช่ไหม
It's come loose.
ระวังครับ ระวังลูมินิเก้กับโอบามายังนะฮะฝั่งเขา
Needed to be better than that, and he knows it.
เน้นก่อนขอประตูแรกก่อน มา
Beckham,
โอ้โห ยาวๆบอล ยาว
forward it goes.
ไม่ถึงว่ะ ฟอร์ลันไปเบียดไม่ได้ครับ โรดี้เหรอ ช่องนี้แม็กควายขวางไว้
Rodri tries to get it forward quickly.
ความเร็วไม่ค่อยมีต้องใช้ความหนาให้เป็นประโยชน์
Away from immediate danger.
Sit back.
ขึ้นเกมไม่ค่อย ได้ครับครึ่ง
Maguire does well to read it and intercepts.
ชั่วโมงละ เอาดีๆหน่อยจะขอแค่2นัดล็อบสันชิป
Now it's Forlan.
บอลยังไม่ค่อยเป็นใจครับ บูโน่ ระวัง
Aubameyang.
ซ้อนกันให้ดีเซนเตอร์โอเค
Scholes.
ให้โอ้ยฉลับว่ะไม่ได้ดังใจเว้ย ไม่ค่อยได้ดังใจไม่ค่อยได้ดัง
Lindelof
ใจ
does well there, alert.
ขอประตูแรกก่อนสโคโอ้ยสั้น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 โอ้โหจะให้ตัวไกลมันให้ตัวสั้น
Pass he's looking for.
เฉย โอบาเอ้ยลีนเลิฟดักโอเค จะหมดครึ่งแรกแล้วครับ บางทีก็กดดันตัวเองนะเล่นไปก็กดดันตัวเองไปบูโน่
Until half-time, it is still goalless.
ไอดีนี้ผมมีบูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ อีกไอดีหนึ่ง
Rodri.
ต้องใช้เป็นเบคแฮมนะมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนนะ เบคแฮมมา แรดฟอร์ด
He's through.
speed ไปแล้วโอเค
Rashford,
แรดฟอร์ดความเร็วโอ้เอาละเนระนาด
he's left his man.
<laughs> เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ปั้นใหม่ปั้นใหม่เซตใหม่
Rashford decides to play it back.
เพนี้ ขอ
Scholes.
สั้นๆสโค ให้ โอเค
Beckham.
มุมนี้จุกไปหนึ่งจุกไม่ได้มาครึ่งแรก
A decent effort as the first half draws to a close.
ไม่ค่อยได้ดั่งใจ เท่าไหร่ครับการต่อบอลครึ่ง แรก
Another team has broken through. But certainly not for the one.
Unspectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to go on and win.
มาต่อครึ่งหลัง ครับ เป้าหมายของเรานะต้อง ชนะ 100 ทอง2นัดพอนะครับ
After 45 minutes, it is still goalless.
เอาดีๆเอาดีๆเกมก็ไม่ได้แบบหน่วงมากนะแมตช์นี้
Perhaps after half-time.
ยังพอต่อบอลได้อยู่
We're already into the second period.
ประตูแรกยังไม่มาก็ยังมีความกดดันอยู่นะครับ
Manchester United
ต้องเล่นปกติไปตามเกมของเราไป
playing well with lots of opportunities and plenty positives to take for the first half, despite this scoreline.
เดี๋ยวช่วงท้ายเกมต้
Converting chances would make a world of difference for them.
องส่งแอนดี้โค super sub ลงมาแล้วครับ ล็อบสันให้แรดฟอร์ดแตะโอเคต้ม
He's through to Felix.
ติดบล็อก แต่ได้ยิงก็อาจจะข้ามคานนะเต็มหลอดเลย
Manchester United have turned up with a human blockade.
บูโน่ม้วนกลับมา ล็อบสันเบิ้ลสั้นๆ
This is top defence.
สโคเอาทางไหนดีทางนี้แล้วกันยัดเข้าไปฟอร์ลันแต่งแล้วซ้าย
Bruno Fernandes. He's had And he's there to make a great save.
เน้นสุดๆ เลยนะโอ้แล้วนาทีที่
Oh, that's a sparkling save.
55ด้วยนะวินาทีที่5 ด้วย
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
5555 หัวเราะ555เลย56แล้ว <laughs> ลูกเตะมุมครับ เบคแคมปั่นเข้าไปสโคไม่ถึงแล้วรับสารตั้งชงลูกนี้มองเข้าไป บางทีลูกเตะมุมก็ช่วยชีวิตเราได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยหรูอะไรนะครับแต่มันใส่สกอร์ได้ เสียงผม ประตูแรกมาแล้วปลดล็อกความกดดันฮะ
Manchester United themselves into the lead.
เปดี้เอ้าเมื่อ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
กี้ผมเห็นเป็นโรดี้ เหรอ หรือ ตกลงมีทั้งเปดี้หรือโรดี้ห
he's always the number one contender, and he's done it again.
รือว่าผมเห็นหางตาหรือยังไง เอาเฮ้ยลูมิ นิเก้หลุด
To get in there.
เอ้ยเกือบ
To goal! Good strike.
พลาดง่ายๆ
That wasn't easy.
เกือบ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
ไปล็อบสันแหมทำประตูได้มาพลาดตรงนี้ ลูกเตะมุมฮะ ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวที่ลุ้นจากลูกเตะมุมฝั่งเขาก็ระวังลูกเตะมุมอ้าวลงมาช่วยเกมรับครับแรดฟอร์ดสวนได้ไหมสวนได้ไหมแรดฟอร์ด
That's what has to be done now.
ฝากบูโน่โอ้ยเบรกเบรกเบรก
No question about it.
Well, is just about the sum of it, isn't it, Jim?
<laughs> เบรกไว้อยู่
Well, there's no Two ways about it. This is what they have to do.
จังหวะ เกมไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่แต่สกอร์เรานำอยู่ เราต้องพร้อม ที่จะชนะแม้แมตช์ที่เรา
For the final touch there.
เล่นไม่ดีนะครับ
Goal kicks given.
บางทีเรารู้ตัวเลยว่าแมตช์ไหนเล่นไม่ดีเล่นไม่เข้าทาง เอาชัวร์เอาชัวร์ ชิงไป แรดฟอร์ดฟอร์ลันแล้วคืนแรดฟอร์ดเอ้าแล้วม้วนกลับทำไมตุ้มเข้าไปซ้าย มีดึงก่อนหนึ่งจังหวะด้วยงง
What a hit!
นี่ลูกที่สองมาแล้ว
That is a gem! An absolute gem!
เอาละ ได้สองลูกก็
And he's delivered his first in new colours.
คลายความ กดดันไปเยอะเลยครับ จริงๆถ้าแพ้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แพ้ก็เล่นเพิ่มแค่นั้นเองครับ
Oh, that was a cracking little exchange to set up the finish.
แต่ว่าเป้าหมาย
And I love the understanding between both players.
เราทำอะไรเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ ก่อนนะฮะ
I mean, that's clearly tailored on the training ground and delivered beautifully on match day.
ก็คือ 2นัดนะครับ ร้อยทอง 2นัด ม้วนม้วนแล้วคืนข้างในบูโน่โอ้โหไม่ถึง
Manchester United take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
เหลือ 20 นาทีครับ ดักไว้อุ้ยลิ้นเลย
Second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
โดนกอกหูหรือเปล่า
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
มี ผวาด้วย บูโน่ ชิป คืนฟอร์รันข้างในมีแล
fancy their chances of turning two into three.
สซี่ ถึงไหมถึงจะยิงลูกนี้ ได้ลูกที่3ปลดล็อกปลดล็อก
And they are
1มา 2 2 มา3โอ
cruising away.
เค
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
สบายใจ เฉิบ เฮ้ยมีโรดี้เปดี้นี่ว่ะ
Made it two, and
ผมก็เอ๊ะ ผมไม่ได้ตาลายตาฝาดนะ
He's hungry for more.
แล้วชื่อสั้นๆอ่ะเฮ้ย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 แม่
Without reply, this is becoming a stroll.
ทำพลาดทำเวอร์ไม่ได้พอสโคนี่แหละครับเกม รับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
ต้องระวัง อ๋อมีทั้งโรดี้เปดี้นะดู เผินๆแบบหางตา นึกว่า ชื่อมันคล้ายกันสั้นๆเหมือนกันชื่อพิมพ์ไม่คล้ายกัน
Great strength, too strong for his opponent.
เหลือไม่ถึง10 นาทีครับ บูโน่ขึ้นโอ้โหฉลับ
The message is clear, nonchalant pass.
อันนี้ คือใครอันนี้คือเปดี้นะครับไม่ใช่โรดี้แบบดูแบบหาง ตา
And here's Rashford.
แรดฟอร์ดโยกโอ้ยคืนไม่ได้
Now it's Aubameyang.
แม็กควายแม็กควายแม็กควายขึ้นมาทำไม ลูมินิเก้สโคสโคโอ้นี่ไงเกมรับ
And the hit!
นี่แหละถ้าเป็น
What a hit!
ตัวสายลับนะจะ
Firm.
น่าจะสกัดได้จังหวะเมื่อกี้นี้
Wan-Bissaka.
ตัวรับจำเป็นครับพอสโค
Scholes. And it's played forward.
เดี๋ยวหวังว่า แมนยูฤดูกาลหน้านะจะมีฟีเจอร์เก่งๆมาให้เล่นหน่อยนะ
Board shows there will be 3 extra minutes.
DMF นะขาดตำแหน่งนี้เลยเหมือนชีวิตจริงเลย
He's had a look.
แรดฟอร์ดตุ้ม
Rashford!
แถมไปหนึ่งลูก
Back of the net!
แถมไปหนึ่งลูก แฮตทริกเลยไหมเนี่ยแฮตทริกแรดฟ
Surely now they are well and truly out of sight.
อร์ดครับ จบสวยจบสวยอย่ากดออกนะ
And that is stunning.
อย่ากดออกอย่ากดออก
Just too hot to handle.
เล่นให้จบเล่นให้ จบครับไม่ต้องไปซีเรียส
Yeah, I just thought he made great use of his
เรื่อง ranking อะไรครับผมเล่นให้จบได้แต้ม
And there goes the final whistle.
ทองครบจบพอแค่นั้นเองฮะ
Day for attacking football.
สโลแกนผมอะ <laughs>
The artists have painted their Pictures.
โอเคครับ นัด แรก
One team in it
ประสบความ สำเร็จ
to sum up what
โหมด standard นี้ผมไม่แตะเลยนะ Matchday ทองครบจบพอฮะสโลแกน 3,000 แต้มนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมพี่ได้แต้มเยอะจังเลยนะครับ เราต้องมีนักเตะ ให้ตรงกับทีมที่เราเลือกเล่นนะครับ ผมเล่นแมนยูแบบนี้ผมก็มีนักเตะแมนยูโดยเฉพาะนักเตะ feature กับไอคอนนะครับ จะได้ bonus point เยอะนะ ยิ่งมี full team นะครับ ก็จะได้เยอะนะครับ อ่ะ ลุยครับนัดที่2อ่ะบาซ่าอีกแล้วครับ นัดที่2ใช้ชุดเดิมครับ ตาที่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนแอนดี้โคลงเลยนะ ลืม ตัวดีอยู่ ถ้าเรามี
A special place on this most idyllic of days.
นักเตะ ที่เป็น feature ไอคอนตรงตามทีมที่เราเลือก เล่นแบบนี้นะฮะ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
แล้วยิ่งเราชนะ 3 ลูกขึ้น ไปนะก็จะได้ ประมาณนัดละประมาณ 3,000 แต้มนะครับ
and it means so very, very much.
นี่เป็นที่มา ของ
The scene could not be more beautiful.
100 ทอง 2 นัดนะครับ ถ้าเราชนะทั้ง 2 นัดนะ
The pitch looks terrific, the players are ready to get started,
ฟอรัน ไม่ถึงติด ส้นเท้า
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
นัดนี้ถ้าชนะก็เล่นแค่จบแค่ 2 นัดนะครับ ดัก ที่
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
ลิน เลิฟทำได้ดี ฤดูกาลหน้าแมนยูขอมิดฟิลด์ตัวรับเจ๋งๆหน่อยนะ
Have already started here.
จะได้ full team เก่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็เซนเตอร์ด้วย
Jim, who do you pick out as the telling?
เดลิกขึ้นมาทำไมแรดฟอร์ดก็เสร็จสิครับ
Yeah,
แบบนี้แล้วประตูออกมาทำไม
Andre it's one!
เรียบร้อย พระเอกของ เรา
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as he needed to go on.
แรดซี่ ขาดไม่ได้เลย full feature แมนยู full icon แมน ยู
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
มาละได้ประตู แรกนะครับ ตั้งแต่ต้นเกม นัดนี้ลื่นดีนัดนี้ลื่น ดีโอ
He really does look at it.
เคอยู่
Rashford versus the keeper,
เล่นตามเกมของเราครับโรนัลโด
only one winner.
ไม่ได้วะ เฮ้ย
Well, was there ever any doubt?
เหลือสโคตัวเดียว เอ้ย
Made it look like he's done it over and over and over again.
ยัด เบล เอ้ยเลวานดอฟสกี้พลิก
And he has.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เราต้องช่วยกันนะ ประเทศเราจะได้เจริญก้าวหน้า
Barcelona didn't expect this, that's for sure.
แลซี่ไป
What can they do now?
โอเคเดลิก
Questions were asked, and he's given the answers.
ดักดักดักเมสซี่เหรอ โอเคแรดฟอร์ดไป โอเค เดลิกเข้าพวดอีกแล้วข้างในมีฟอร์ลันนี่
Played it through.
เรียบร้อย ประตูที่2เข้าพวดน้อง
And he's delivered his first in new colours.
ประตูที่ 2มา
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
กดแช่นะ กด pressure กด เข้าบอลแช่ไว้ไม่ดีนะครับดูจังหวะนิดนึง
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
เข้าพวดแล้ว ก็แทงง่าย
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
ต่อ เพิ่งต้น เกมครับเพิ่งต้นเกมอ้าว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอ้ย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 เอาคืน
Manchester United take a two-goal lead.
เอา คืนเอาคืนเอาคืน
Things should be comfortable from here on in.
เด วิส อ่ะ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เขาขี้เล่นไปแล้วอะครับ เขาขี้เล่นไปแล้วเหมือนเขาจะหงุดหงิดหรือยังไงพี่ เขาขี้เล่นไป
There could be more on the way.
แล้ว เอาให้ได้อีก
Now it's Bale going through.
เบล ข้างหน้ามีแม็กควายเหลือหนึ่งตัว
Bale.
เอ้ย ดักไม่ได้พอสโค
But
ดักได้ ข้างหน้ามีขยับครับอยู่ในลายหรือเปล่า
Takes it forward. Oh, what interception.
มีฟันได้อ้าว อ้าวอ้าว
Really alert to the danger.
โอ้โห ไม่ได้ว่ะจังหวะไม่ดี บางทีก็เข้าใจนะ
It's Cristiano Ronaldo.
จังหวะไม่ได้ดังใจแล้วเป็นใครก็
It's been intercepted, and that will come to nothing.
หงุดหงิดบางที แบบเล่นๆไปเถอะ เล่นๆไปเถอะเล่นๆไปเถอะมีจอยขว้างจอยมีมือถือขว้างมือถืออย่าไปทำอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าไปทำอย่างนั้นนะ
Promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
ย้อนกลับมา ล็อบสัน ให้บูโน่คืนล็อบสัน
Bruno Fernandes.
ได้อยู่ได้อยู่ย้อนไปไหนไม่รู้โอ้
Good idea, just poorly executed.
โห ผมชอบจังหวะเกี่ยวบอลมากเลยอิเนียส ตา
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
เกี่ยวบอลแล้วหมุนล็อบสันโอเคข้างในมีใครไหมพอสโคขอสไตล์
Scholes.
สวยงามตุ้มเข้าไปตุ้มเข้าไปไอหัวแดงเพลิ
Through Potter,
ง
they have done it again.
อ้าว อ้าว กดสูตรหรือเปล่า
Oh, beautifully dispatched.
<laughs> หรือไม่เล่นแล้วเหรอ
There was no reaching that.
โอ้โห
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out.
แต่จริงๆบางที ก็เข้าใจนะ แบบโดน รัวๆตั้งแต่ต้น
Never mind one.
There was real venom in the strike
เกม ก็ขี้เกียจเล่นก็กดออกหงุดหงิดเหมือนกันนะ
clear composure from the placement.
ผมก็เคยเป็นทุกคนก็เคยเป็นผมก็มนุษย์คนหนึ่งนะบางทีก็หงุดหงิดนะ แบบส่งจ่ายติดบ้างอะไรบ้าง เสียประตูง่ายๆอะไรเงี้ยก็เคยกดออกเหมือนกันนะ อันนี้ยอมรับนะ แต่ไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไรนะ <laughs> เจตนากดสูตรเนาหรือเปล่า
A few moments later.
ชนะไปจบ ถ้าเนานี่คือ report นะฮะ โอเคครับ2นัด100ทอง2นัดนะครับผมตามสโลแกนของเรานะครับจบเบ็ดเสร็จนะครับเขาเล่นไม่จบมานัดที่2นะครับไม่ถึงครึ่งแรกด้วยซ้ำนะครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ใจเขาใจเรานะครับก็เป้าหมายของเราแค่100ทองพอนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขยันขยันเก็บทองกันไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Part of that defence.
Just remains for me to thank.